นิยายรักแฟนตาซีเรื่อง ท่านดยุคโปรดหยุดแกล้งข้าเสียที ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ 18 ในช่วงสายของวันนั้น ไอริสได้พบกับมอร์แกน พ่อค้าชาวซิเลเซียน ที่ติดต่อค้าขายกับอาณาจักรวาเดนมานาน เขาเป็นชายสูงวัยที่ยังคงดูแข็งแรง ท่าทางและการพูดคุยที่ดูเป็นมิตรนั้นทำให้ไอริสไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงทำการค้าจนร่ำรวยได้ขนาดนี้ มอร์แกนให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของวาเดน จนทำให้เธอมั่นใจว่าการที่พื้นที่นั้นเพาะปลูกไม่ขึ้น ก็เพราะปลูกพืชชนิดเดิมซ้ำๆ เช่นเดียวกันกับอาณาเขตบลันเชตของเธอก่อนหน้านี้ ไม่ได้เกี่ยวกับสภาพอากาศแต่อย่างใด ดังนั้นหากลองใช้วิธีการเดียวกันในการแก้ไข ก็น่าจะได้ผล เธอฝากข้อความนี้กับลอร์ดดัลลัสเพื่อส่งต่อให้กับองค์ชายโรเจอร์อีกที ถ้าเช่นนั้นท่านช่วยไปส่งข้าที่หอสมุดก่อนได้หรือไม่คะ ข้าต้องเอาหนังสือไปคืนค่ะ หนังสือสองเล่มนั่นน่ะหรือ ไม่ต้องเอาไปคืนหรอก มันเป็นของเจ้าแล้วนะ หมายความว่ายังไงคะ ข้าส่งจดหมายไปแจ้งทางบรรณารักษ์แล้วว่าหนังสือสองเล่มนี้ข้าจะขอรับไว้ เจ้าไม่ต้องเอาไปคืนหรอก ยังต้องใช้มันศึกษาหาข้อมูลอยู่ไม่ใช่หรือ ชายหนุ่มอธิบายซื่อๆ ราวกับมันเป็นเรื่องปกติที่สามารถทำได้ แต่ได้ยังไงกันคะ มันคือหนังสือของหอสมุดกลางนะคะ ไอริสถามซ้ำ ทำให้ลอร์ดดัลลัสจำใจอธิบายที่มาที่ไปอย่างตะกุกตะกักเล็กน้อย ตระกูลคาเวนดิชแห่งเอดินเวลเป็นผู้ก่อตั้งหอสมุดกลางน่ะ หนังสือทุกเล่มในนั้นก็เป็นเหมือนสมบัติของตระกูลข้า จะหยิบออกมาสักเล่มสองเล่มก็ไม่เป็นไรหรอก เขาพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูไม่โอ้อวดเกินไป หญิงสาวจ้องมองร่างสูงตาไม่กระพริบ ก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ ถึงข้าจะไม่ชอบวิธีนี้เท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าข้ายังต้องใช้หนังสือสองเล่มนี้จริงๆ ตกลงข้าจะรับไว้ค่ะ ขอบคุณท่านมากนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าข้าจะพาเจ้าเข้าไปสำรวจห้องนอนของข้าแล้วกัน ในนั้นมีหนังสือที่เจ้าน่าจะสนใจไม่ต่างจากหนังสือในหอสมุดเลยล่ะ ท่านกำลังหลอกล่อให้ข้าเข้าห้องนอนของท่านด้วยหนังสืองั้นหรือคะ ใช่แล้ว และข้าหวังว่ามันจะได้ผลด้วย ลอร์ดดัลลัสยักคิ้วให้เธอ แล้วทำไมท่านไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะคะ คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มเลิกคิ้ว เขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะยอกย้อนกลับมาเช่นนั้น เจ้าอยากเข้าห้องนอนข้าขนาดนั้นเลยหรือ ก็ในเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้ท่านไม่ได้อยู่คฤหาสน์เลย ข้าคิดว่าการเข้าไปสำรวจหนังสือในห้องนอนของท่านในช่วงเวลานั้นน่าจะปลอดภัยนะคะ หญิงสาวยิ้มกว้าง ในขณะที่ชายหนุ่มโน้มตัวมากระซิบที่ข้างหูเธอ ข้าถึงอยากบอกเจ้าในช่วงเวลาที่ข้าอยู่ด้วยอย่างไรเล่า มันน่าสนุกกว่าตั้งเยอะไม่ใช่หรือ หัวใจของหญิงสาวเต้นรัวขึ้นมาอีกครั้ง ไอริสเม้มปากแน่นข่มความรู้สึก เธอเหลือบตามองร่างสูงด้วยใบหน้านิ่ง พาข้ากลับคฤหาสน์ของข้าเถอะค่ะ ลอร์ดดัลลัสหัวเราะในลำคอ ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกันต่อระหว่างนั้น ไอริสเบือนหน้าออกไปนอกหน้าต่าง หวังจะระงับความเขินและความอึดอัด ที่ก่อตัวขึ้นจากการถูกนัยน์ตาสีมรกตจ้องมองด้วยความกรุ้มกริ่ม ข้าคงไม่ได้เจอเจ้าอีกนาน หวังว่าเจ้าจะคิดถึงข้าบ้างนะ ชายหนุ่มพูดขึ้นทำลายความเงียบในรถม้า เป็นเวลาเดียวกันกับที่รถม้าชะลอความเร็วลงจอดหน้าคฤหาสน์บลันเชต ท่านจะไปไหนหรือคะ องค์ชายคงจะส่งข้าไปเจรจากับอาณาจักรวาเดนให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงคราม ข้าอาจจะต้องเดินทางพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ได้ใครจะรู้ ร่างสูงสบตาเธอ สายตาเขาฉายแววลึกล้ำ ราวกับต้องการสื่อความหมายบางอย่าง แล้วก็ช่วงที่ข้าไม่อยู่ ถ้าเจ้าอยากได้อะไรจากสวนของข้าบอกใครได้เลยนะ ไอริสกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เขากำลังจะเดินทางไกลเพื่อไปเจรจากับอาณาจักรที่พวกเขาต้องสู้รบถ้าเธอไม่ย้อนเวลากลับมา แน่นอนว่าเป็นลอร์ดดัลลัสนั่นแหละที่จัดการคนเหล่านั้นทั้งหมด ครั้งนี้หากเจรจาไม่สำเร็จ คงไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามได้ ประชาชนของทั้งสองฝ่ายมีแต่จะเสียกับเสีย หากการย้อนเวลากลับมานี้ทำให้เธอสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเหล่านี้ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ขอบคุณท่านมากที่คอยดูแลข้า ข้าเชื่อว่าการเดินทางครั้งนี้ของท่านทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มยิ้มออกมา เขายกมือขึ้นลูบศีรษะของเธอเบาๆ ข้าดีใจที่เจ้าเป็นห่วงข้า แต่ห่วงตัวเองเถอะไอริส ช่วงนี้ก็อย่าไปก่อเรื่องที่ไหนล่ะ เป็นเด็กดีของข้า เข้าใจหรือไม่ ข้าไม่ได้อยากมีเรื่องนะคะ ดูเหมือนเรื่องจะชอบเข้ามาหาข้ามากกว่าค่ะ หญิงสาวไม่ได้ปฏิเสธคำว่าเป็นเด็กดีของข้า ทำให้ร่างสูงอดยิ้มกว้างไม่ได้ เขาไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่โน้มตัวเข้าไปใกล้ สูดกลิ่นหอมจากเรือนผมสีเงินให้เต็มปอด และใช้มือข้างที่ยังอยู่บนศีรษะของหญิงสาว ดึงริบบิ้นสีฟ้าบนผมของเธอออกมา อะ ริบบิ้นอันนี้ข้าขอเก็บไว้นะ อย่าเอาไปให้คนอื่นต่อก็แล้วกันค่ะ หญิงสาวได้แต่บ่นอุบอิบอยู่คนเดียว ลอร์ดดัลลัสหัวเราะเบาๆ รีบเก็บริบบิ้นใส่กระเป๋าอกอย่างรวดเร็ว แล้วเดินออกไปคอยช่วยพยุงเธอลงจากรถม้า ไอริสไม่ได้ต่อว่าอะไร เธอโค้งให้เขาน้อยๆ ตาและยิ้มให้เขา ก่อนจะหมุนตัวเดินเข้าไปในคฤหาสน์ด้วยความรู้สึกใจหายแปลกๆ ไม่ได้นะไอริส เธอจะหวั่นไหวให้กับชายคนนี้ไม่ได้ ต่อให้เธอชอบสัมผัสของเขามากแค่ไหน แต่เธอก็ไม่ควรทุ่มเทใจหรือเชื่อใจใครอีกแล้ว เธอลืมไปแล้วหรือว่าการทุ่มเทเพื่อใครคนหนึ่งจนหมดใจทำให้เธอเจ็บหนักขนาดไหน เธอสูญเสียอะไรไปบ้าง อย่าลืมสิไอริส หากเธออยากใช้ชีวิตอย่างสงบ เธอก็ควรจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวของเธอเอง ท่านพี่ ท่านพี่กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับคฤหาสน์ครับท่านพี่ เอเดรียน น้องชายวัยรุ่นของเธอปรี่เข้ามาทักทายด้วยความดีใจ เอเดรียนอายุน้อยกว่าเธอ5 ปี หลังจากที่เคาน์เตสเอลิสผู้เป็นมารดาจากไป ไอริสถูกส่งตัวกลับไปอยู่ที่อาณาเขตบลันเชต แต่น้องชายของเธอกลับได้อยู่เมืองหลวง และเรียนต่อในโรงเรียนของชนชั้นสูงในเมืองหลวง ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นผู้ชาย ทั้งคู่จึงไม่มีโอกาสได้พบเจอกันบ่อยนัก ตอนนี้เอเดรียนกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีสุดท้ายก่อนจะจบการศึกษา เจ้าสบายดีนะเอเดรียน ไอริสเอ่ยทักผู้เป็นน้องชายอย่างเอ็นดู เธอพยายามลูบศีรษะของเขาอย่างที่เคยทำทุกครั้ง แต่ดูเหมือนครั้งนี้เขาต้องโน้มตัวลงมาเล็กน้อยให้เธอลูบถึง เจ้าตัวสูงขึ้นเยอะมาก ข้าก็ปกติดี ท่านพี่นั่นแหละที่ดูซูบผอม ข้าตกใจแทบแย่ที่เห็นข่าวของท่านพี่บนหน้าหนังสือพิมพ์ เพื่อนข้าที่โรงเรียนต่างเข้ามาสอบถามข่าวคราวของท่านพี่ตลอดเลย เอเดรียนพูดเจ้ยแจ้ว ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ทุกครั้งที่เจอกัน เอเดรียนจะเป็นฝ่ายเข้าหาพี่สาวก่อนเสมอ และไอริสเองก็จะเล่นกับเขา ทำให้ทั้งคู่สนิทกันพอสมควร <laughs> ตอนนี้พี่ชื่อเสียงโด่งดังเลยสินะ ไอริสหัวเราะอย่างขอไปที แล้วเรื่องท่านพี่แอนนา ผู้เป็นน้องเรียบๆเคียงๆถาม เจ้าอยู่ฝั่งใครล่ะเอเดรียน พี่จะได้อธิบายได้ถูก แม้ข้าก็ต้องอยู่ฝั่งท่านพี่ของข้าสิครับ จะเป็นใครไปได้ล่ะ เอเดรียนพุ่งเข้ามาเกาะแขนไอริสด้วยความออดอ้อน ท่านพี่เล่าให้ข้าฟังหน่อย ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านพี่แอนนาจะทำแบบนี้ ไม่ใช่แค่ท่านพี่แอนนาหรอก เลดี้แมเดลีนก็ร้ายพอกัน นางพยายามผลักไสให้พี่แต่งงานเพื่อให้ออกจากตระกูล เจ้าก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ ท่านพี่คิดมากไปหรือไม่ ถึงแม้ท่านพี่จะแต่งงานกับชายอื่นไป ข้าก็ต้องได้เป็นเอิร์ลต่อจากท่านพ่ออยู่ดี เหตุใดเลดี้แมเดลีนต้องคิดร้ายกับท่านพี่ด้วยเล่า เอเดรียน ตำแหน่งเอิร์ลสืบทอดทางสายเลือดก็จริงอยู่ แต่ทรัพย์สมบัติน่ะไม่แน่ อีกทั้งตอนนี้เลดี้แมเดลีนก็เป็นคอยดูแลเอกสารต่างๆด้วย พี่ว่านางไม่ได้สนใจตำแหน่งเอิร์ลหรอก สนใจแค่สมบัติเรามากกว่า เพราะยังไงซะ ดูเหมือนท่านพี่แอนนาก็จะแต่งงานกับลอร์ดออสตินในไม่ช้า นั่นก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ว่าแต่ว่าท่านพี่แอนนาก็ใจร้ายจัง จะแต่งงานกับลอร์ดออสตินจริงๆหรือ ท่านพี่เพิ่งจะถอนหมั้นไปได้เดือนเดียวเองนะ แล้วท่านพี่ไม่เป็นไรหรือ ถึงแม้ชายหนุ่มจะไม่อยากถามอะไรที่ทำร้ายจิตใจพี่สาว แต่ก็อดอยากรู้ไม่ได้ ไอริสคว้ามือน้องชายมาจับและส่งยิ้มให้เขา พี่ไม่เป็นไรเอเดรียน พี่ไม่ได้รักลอร์ดออสติน จะว่าไปแล้วตั้งแต่เธอย้อนเวลากลับมา ก็เพิ่งผ่านไปได้แค่เกือบ2 เดือนเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายขนาดนี้ งั้นหรือ นี่ข้าตกข่าวไปหรือนี่ ก่อนหน้านี้ท่านพี่ออกจะปลื้มเขาขนาดนั้น แสดงว่าตอนนี้ท่านพี่เองก็มีความรักครั้งใหม่ใช่หรือไม่ ผู้เป็นน้องเริ่มเอ่ยปากแซว เขาหรี่ตามองพี่สาวราวกับจะจับผิดเธอ อะไรทำให้เจ้าคิดแบบนั้น ก็ท่านพี่ดูไม่โศกเศร้า ถึงแม้จะดูผอมไปนิด แต่หน้าตาก็เปล่งปลั่งเหมือนคนกำลังมีความรัก เอเดรียนเริ่มวิเคราะห์ ยกมือข้างหนึ่งขึ้นกอดอก และมืออีกข้างลูบคางตัวเอง เขาเดินวนรอบตัวพี่สาวเพื่อพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียด อีกอย่างข้าว่าท่านพี่ดูเปลี่ยนไป แต่ข้าก็บอกไม่ถูกว่าเปลี่ยนไปยังไง หรือว่าจะเป็นอะไร ท่านในยุคเอดินเวล น้องชายทายด้วยสีหน้าทะเล้น หญิงสาวกรอกตาหนึ่งที ก่อนจะเอื้อมมือไปจับไหล่น้องชายเพื่อให้เขาหยุดพูด เธอหรี่ตามองเขาและพยายามเปลี่ยนประเด็น เจ้าพูดเหมือนคนเคยมีความรัก เจ้ามีคนรักงั้นหรือ ใครกันบอกพี่มาสิ อย่าเปลี่ยนเรื่องสิท่านพี่ ข้าถามท่านพี่ก่อนนะ บอกข้ามาสิ ท่านพี่มีความรักครั้งใหม่ใช่หรือไม่ ไม่มีอะไรหรอกนา ว่าแต่ท่านพ่ออยู่หรือไม่ ลูกสาวสายเลือดแท้ๆมีปัญหา แต่ไม่เคยคิดจะโผล่หน้ามาช่วยเลยสักนิด ไอริสเปลี่ยนเรื่องคุย เธอไม่ได้มีความรักครั้งใหม่ และเธอก็ยังไม่ต้องการที่จะพูดถึงชายที่ทำให้เธอหัวใจเต้นผิดจังหวะตอนนี้ ใจเย็นๆน่ะท่านพี่ ท่านพ่อแทบไม่ได้อยู่คฤหาสน์เลยนะ อ้าว ท่านพ่อก็แทบไม่ได้อยู่ที่อาณาเขตบลันเชตเหมือนกัน พี่นึกว่าท่านพ่ออยู่ที่นี่เสียอีก ท่านพ่อต้องไปติดต่อค้าขายกับเมืองอื่นบ่อยๆ เห็นว่าครั้งนี้ไปทางตอนเหนือ แต่ว่ากลับมาแล้วนะ วันนี้ต้องเข้าประชุมสภาขุนนางที่วังหลวง งั้นหรือ หญิงสาวพลันนึกถึงชายหนุ่มที่พาเธอไปโน่นมานี่ และมาส่งเธอที่คฤหาสน์วันนี้ เขาไม่ต้องเข้าประชุมหรือไงกันนะ ท่านพี่ ข้าขอพูดความรู้สึกข้าอย่างหนึ่งได้หรือไม่ จู่ๆ เอเดรียนก็จ้องหน้าเธอเขม็ง และถามเธอด้วยน้ำเสียงจริงจัง หญิงสาวเหลือบมองน้องชายด้วยหางตา ก่อนจะพยักหน้าอนุญาต ท่านพี่ดูเฉยชากับข้ามากขึ้น ข้าว่าข้าเสียท่านพี่ไอริสผู้อ่อนโยนไปแล้ว เอเดรียนพูดด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย ไอริสพี่สาวคนเดิมที่เขาเคยรู้จัก ปกติแล้วจะร่าเริงสดใส ชวนเขาคุยเล่นอย่างสนุกสนาน แต่มาวันนี้ถึงแม้ใบหน้าจะมีรอยยิ้มอยู่บ้าง แต่น้ำเสียง สายตาและท่าทางการพูดการจาของเธอช่างเด็ดขาดและดูเย็นชามาก ไอริสยิ้มบางๆให้กับคำพูดนั้น ใบหน้าที่ตีสีหน้าสลดนั้นทำให้เธออดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปลูบศีรษะของน้องชายอีกครั้งอย่างอ่อนโยน แม้ว่าคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันอย่างเอเดรียนยังจับได้ว่าเธอเปลี่ยนไป บางทีเธออาจจะเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆ เจ้าก็ดูสิว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับพี่บ้าง หากพี่มัวแต่อ่อนโยนปวกเปียกเหมือนเมื่อก่อน พี่ก็ถูกรังแกนะสิ เจ้าก็อย่าคิดมากเลย พี่ก็ยังเป็นพี่สาวของเจ้าคนเดิม เข้าใจหรือไม่ น้องชายพยักหน้าหงึก ก่อนจะเปลี่ยนสีหน้าร่าเริงทันควัน แล้วท่านพี่กับท่านดยุคเอดินเวลเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปอยู่ด้วยกันตั้งหลายวัน ต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ คราวนี้ไอริสไม่ได้ชักสีหน้า เพียงแต่ยักไหล่ ก็นิดหน่อย คำพูดนั้นทำให้อีกฝ่ายตาโตด้วยความอยากรู้ แต่ก็ยังไม่กล้าถาม ได้แต่จ้องพี่สาวอย่างกดดันให้เธอพูดต่อ ไม่มีอะไรนี่ เขาก็ดูเป็นคนดี ท่านพี่ ท่านพี่ไปอยู่กับเขาตั้งหลายวันนิยามเขาได้แค่นี้หรือ ท่านพี่รู้หรือไม่ว่าเลดี้ที่โรงเรียนข้าชอบเขาคลั่งไคล้เขาเยอะมากจนน่ารำคาญ ข้าต้องพยายามปิดปากเงียบไม่ป่าวประกาศออกไปว่าท่านพี่ของข้าอยู่ร่วมชายคากับเขาแล้ว โอ๊ย หญิงสาวหยิกแก้มน้องชายที่พูดมากของตัวเอง แล้วยังไง เขาทำเพื่อท่านพี่ขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าท่านพี่ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับท่านพี่นะ เด็กตัวเล็กๆยังมองออกเลย ประเด็นคือท่านพี่ไม่กลัวว่าเขาจะหวั่นไหวไปกับเลดี้คนอื่นหรือ เขาก็ผู้ชายคนนึงนะ เป็นคนดีคนนึงแบบที่ท่านพี่บอก หลุดมือไปเสียดายแย่ ไอริสทำเป็นไม่ใส่ใจ เธอเสมองน้องชายด้วยหางตา แล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไง เอเดรียนลอบอมยิ้มที่พี่สาวติดกับ อ่อยเขาหน่อยสิท่านพี่ แสดงท่าทางเล็กๆน้อยๆให้เขารู้ว่าท่านพี่เองก็มีใจให้เขาเหมือนกัน ข้าไม่เคยพูดว่าชอบเขานะ เจ้าคิดไปเอง เฮ้อ ท่านพี่เปลี่ยนไปจริงๆด้วยล่ะ ที่กับคนก่อนหน้านี้ท่านพี่ยังแสดงออกชัดเจนได้เลย เจ้านี่หยุดพูดถึงเขาเสียที ตอนนั้นข้ายังเด็ก ตอนนี้โตแล้วก็ควรแสดงออกได้มากขึ้นนะท่านพี่ หรือข้าพูดผิด คำพูดนั้นทำให้ไอริสฉุกคิดเสี้ยววินาที ก่อนจะปั้นหน้าจริงจัง ก็ได้ก็ได้ เจ้าพูดไม่ผิด แต่ผิดที่พูดช้าไป เขาไม่อยู่แล้วจะไปธุระต่างเมือง คงไม่อยู่อีกหลายเดือน เฮ้อ ไปธุระต่างเมืองหรือ คงจะมีเลดี้เมืองอื่นคอยแทะโลมเขาอยู่ไม่น้อย คนเป็นน้องพูดลอยหน้าลอยตาแซวพี่สาว เจ้าบ้าหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วน่า ปากว่ามือก็ตีแขนน้องชายไปหนึ่งที <laughs> ท่านพี่กลับมาร่าเริงเหมือนเดิมแล้ว ค่ำวันนั้น เอิร์นสตีฟ บลันเชตกลับมาที่คฤหาสน์ทันเวลามื้อค่ำ พวกเขาจึงมีเวลาพูดคุยกันตามประสาพ่อลูกที่ไม่ได้เจอกันนาน เห็นทีว่าพ่อต้องส่งของไปขอบคุณท่านดยุคเอดินเวลที่คอยช่วยเหลือเจ้าซะหน่อย เอิร์นสตีฟเอ่ยขึ้นหลังจากฟังเรื่องราวต่างๆของลูกสาว ไอริสเหลือบตามองผู้เป็นบิดาด้วยความหงุดหงิดในใจ ถ้าเป็นเรื่องค้าขายก็คงจะไม่มีใครสู้ชายสูงวัยแต่ยังดูหนุ่มแน่นคนนี้ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเมือง เขากลับวางตัวเป็นกลาง ไม่ออกความคิดเห็นใดๆ แม้ว่าลูกสาวทั้งสองของเขาจะต้องเข้ามาพัวพันเป็นหมากตัวหนึ่งในเกมการเมืองนี้ด้วยก็ตาม จะว่าไปแล้วดยุคเบนแฮมเสนอต่อที่ประชุมให้จัดงบเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ด้วยนะ เขาพูดโน้มน้าวได้ดีเลยทีเดียว คงอยากจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในฐานะรัชทายาทลำดับที่สองบ้าง เอิร์นสตีฟเปิดประเด็นถึงรัชทายาทป้ายแดง งั้นหรือคะ แล้วมีแนวโน้มว่าจะผ่านหรือไม่คะ ก็กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ พวกการคลังกังวลเรื่องงบประมาณที่ตอนนี้ดูเหมือนจะร่อยหรอน่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ไม่ควรจัดสินะคะ แต่ดยุคเบนแฮมก็ดูจะมีคนสนับสนุนเยอะขึ้นนะ อาจจะผ่านก็ได้ สรุปว่าท่านพ่ออยู่ฝ่ายไหนหรือคะ ตระกูลเราวางตัวเป็นกลางมาตลอดนะไอริส ไม่ว่าใครได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป เราก็จะสนับสนุนเขา ต่อให้คนคนนั้นเป็นลอร์ดออสตินที่หักหลังข้างั้นหรือคะ เขาก็จะมั่นหมายกับแอนนานี่ ก็ส่งผลดีต่อการค้าขายของตระกูลเราอยู่ดีนะ ท่านพ่อคิดแต่เรื่องธุรกิจนั่นแหละท่านพี่ ไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเท่าไหร่หรอก เอเดรียนพูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเจือความขบขัน ไอริสได้แต่กรอกตาอย่างเหนื่อยหน่าย ท่านพ่อ การที่ท่านวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มันทำให้ข้าต้องพลอยติดร่างแหไปด้วยนะคะ ท่านพ่อไม่รู้จริงๆหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับข้าก่อนหน้านี้ พวกเขาทำเพื่อข่มขู่ท่าน ไอริสพูดออกมาอย่างเหลืออด ผู้เป็นพ่อถอนหายใจเบาๆ เขาหลับตาครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจไขข้อข้องใจให้ลูกสาวฟัง ไอริส พ่อทำงานให้ราชวงศ์ ตระกูลเรามีราชวงศ์หนุนหลังอยู่ แบบนี้ยังเรียกว่าไม่เลือกข้างอีกหรือ ท่านพ่อหรือว่า ใช่ นี่เป็นความคิดขององค์จักรพรรดิที่ต้องการให้การเมืองมีการถ่วงดุลอำนาจ พระองค์ไม่ต้องการให้พ่อออกความคิดอะไรมากในสภา หากพ่อแสดงออกว่าเลือกฝั่งอย่างจริงจังแล้วล่ะก็ อำนาจจะเอนเอียงไปฝั่งหนึ่ง สงครามกลางเมืองแย่งชิงอำนาจก็อาจจะเกิดเร็วขึ้น ได้ยินแบบนั้นไอริสก็นิ่งไปพักหนึ่ง เธอเบ้ปากให้กับคำพูดของบิดาเหล่านั้น หวังว่าราชวงศ์จะปกป้องเราเหมือนกันนะท่านพ่อ ไม่อย่างนั้นข้าคงได้ตายก่อนเป็นแน่ โธ่ท่านพี่ เอเดรียนกำลังจะหาคำพูดปลอบใจพี่สาว ว่าแต่เจ้าเถอะ ขยันร่ำเรียนวิชาการบัญชีและการจัดเก็บภาษีไว้ด้วยล่ะ เรียนจบแล้วจะได้มาช่วยท่านพ่อดูแลเรื่องการเงินของอาณาเขตของเรา ไอริสหันไปพูดกับน้องชาย เธอยังคงนึกเสียดายที่เธอไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนของชนชั้นสูงซึ่งเปิดสอนวิชานี้ เลดี้แมเดลีนก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีอยู่แล้วนะไอริส เอิร์นสตีฟบอกลูกสาว ท่านพ่อจะไว้ใจเลดี้แมเดลีนก็ไว้ใจไปเถอะค่ะ แต่หลังจากข้าผ่านเรื่องราวร้ายๆมาข้าไม่ไว้ใจนาง หญิงสาวตอบบิดาอย่างหงุดหงิด และข้าก็เชื่อว่านางจะเริ่มเคลื่อนไหวหลังจากที่ลูกสาวของนางได้มั่นหมายกับรัชทายาทลำดับที่สองต่างหากล่ะ ไอริสคิดในใจ ผู้เป็นบิดามองหน้าลูกสาวตัวเองอย่างพิจารณา ก่อนจะถอนหายใจออกมาดังๆ เฮ้อ พ่อเข้าใจลูกนะ แต่หากนางไม่น่าไว้ใจอย่างที่ลูกว่าจริงๆ สิ่งที่ลูกคิดจะทำต่อจากนี้คงต้องระวังตัวให้มาก เอาเป็นว่าข้าจะส่งจดหมายไปขอคัดลอกบัญชีรายรับรายจ่ายย้อนหลังจากลูคัสมาตรวจสอบละกัน ข้าทำเช่นนั้นได้หรือไม่ครับท่านพ่อ เอเดรียนถามบิดา เนื่องจากว่าเขาเองไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอาณาเขตบลันเชต และผู้เป็นบิดาก็ไม่ค่อยได้กลับไป การขอให้ลูคัสพ่อบ้านประจำตระกูลที่เป็นผู้ดูแลทุกอย่างในอาณาเขตบลันเชตช่วยจะง่ายกว่า ถ้าทำแบบนั้นแล้วสบายใจก็แล้วแต่เจ้าเถอะ พ่อจะบอกลูคัสไว้ให้ เอิร์นสตีฟรับคำแล้วหันไปหาลูกสาว ส่วนเจ้าถ้าอยู่ที่โน่นแล้วอึดอัด เจ้ามาอยู่ที่เมืองหลวงนี่เลยก็ได้นะไอริส อยากทำธุรกิจอะไรหรือไม่ เดี๋ยวพ่อลงทุนให้เอง ไอริสเหลือบตามองบิดาด้วยหางตาและส่ายหน้า สมกับเป็นพ่อค้า ในหัวมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ท่านพ่อพูดเองนะคะว่าจะลงทุนให้ข้า แน่นอนลูกรัก เจ้าอยากทำอะไรว่ามาเลย หรือเจ้าอยากจะช่วยพ่อดูแลเรื่องค้าขายกับต่างเมืองก็ได้นะ แต่เจ้าอาจต้องเดินทางบ่อยหน่อย ดวงตาของผู้เป็นพ่อฉายแววดีใจ ไม่ค่ะท่านพ่อ ข้าอยากเปิดร้านคาเฟ่ คาเฟ่หรือ เจ้าหมายถึงร้านน้ำชาน่ะหรือ ไม่เพียงเฉพาะน้ำชาค่ะท่านพ่อ จะมีเครื่องดื่มหลากหลายที่ได้มาจากต่างเมือง ข้าเคยเห็นรายการสินค้าของท่านพ่อ น่าสนใจมากค่ะ ราคามันอาจจะแพงไปสักหน่อย แต่ร้านนี้เราจะขายให้เฉพาะกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น อ้อ เอเดรียน เจ้ามาเป็นนักบัญชีให้พี่นะ ไอริสพูดอย่างตื่นเต้น เออ ครับท่านพี่ เอเดรียนที่กำลังนั่งจิบชาฟังพ่อกับพี่สาวคุยกัน เอ่ยรับปากอย่างงงๆ เอิร์นสตีฟนิ่งไปครู่หนึ่ง พ่อพอจะมองภาพที่เจ้าพูดออก เอาละ งั้นเริ่มที่การวางแผนธุรกิจ เจ้าเขียนแผนการมา รวมไปถึงหาทำเลที่ตั้งร้านมาด้วย พ่อจะพิจารณาอีกที อ้อ แล้วเรื่องสัญญา การเช่าที่ดินและการบริหารจัดการ พ่อจะให้แบรดผู้ช่วยของพ่อเป็นคนสอนเจ้าอีกที ไม่ต้องกังวล หากเจ้าสงสัยอะไรสามารถสอบถามเขาได้เลย เขาบอกบุตรสาวพร้อมรอยยิ้ม เอิร์นสตีฟอดภูมิใจไม่ได้ที่ในที่สุดบุตรสาวก็มีความคิดในเรื่องการทำธุรกิจเสียที ก่อนหน้านี้เขายังกลุ้มใจอยู่ว่าจะฝากฝังกิจการค้าขายนำเข้าส่งออกนี้ไว้กับใคร จริงอยู่ว่าเอเดรียนบุตรชายก็ดูจะมีแวว แต่ก็ยังเด็กเกินไป ณ เวลานี้หากไอริสสนใจและมีความสามารถด้านนี้บ้าง เขาก็พอจะเบาใจได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ